สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เปิดมาก็เห็น ข้าวตั้งขะยาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ตากข้าวพี่น้องฝนตก ฝนตกมื้อวานนี่เปียกหมดเลย มื้อนี้ก็คือฝนสิมาอีกแล้ว เป็นมืดๆมาอีกแล้ว อ้าโตโห มีโอกาสสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เฮาตากก็แห้งแน่แล้วแหละข้าวก็ได้ ตากตั้งแต่เช้าๆ พี่น้องแห้งแล้ว เม็ดนี่แห้งแล้วเม็ดนี่ ยังแต่ตัวเฟือง ที่ยังบ่ทันแห้งเนาะ เฟืองมันนี่ยังบ่ปานใด แต่ข้าวนี่แห้งแล้ว หลายเติบพี่น้อง โอ้ย ขนจนเพื่อสิแล้วก็จนมืดเมื่อวานนี่ แค่แต่ หลายคนขนเนาะ ก็แม่นผู้เดียวนี่โอ้โหย มาบ่ได้พี่น้องเอ้ยคันผู้เดียวนี่ รถก็คาอึกกระทึก มันน้ำเต็มไร่เต็มนา คันแม่นปั่นก็ได้อยู่ประมาณ สิบปลายสอบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตัวที่เราตากนะสิบปลายหรือว่าซาวพู้นแหละเนาะ นี่พี่น้องแห้งแล้ว แห้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย มีสองกองกองผู้นำแต่กองตัวผู้บ่ได้เปียกเนาะ กองตัวนี้นะเปียกแน่แต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มแห้ง บ่คิดว่ามันสิมาแห้งพี่น้องเอ้ยบัดถ้ามาแล้วป๊าดโต แห้งอะไรรอ ร้อยละแปดสิบมื้อวานนี้แต่มื้อนี้ ร้อยละเก้าสิบห้าว่าซั่นพายุสิเข้า โอ้ย แห้งก็หนักหนา ตัวนี้ปกทันตัวนี้ บ่เป็นหยังซุมนี้ คันมื้อนี้บ่ตกให้ก็ดี สิได้แห้งคักๆเลย คันตกมานี่ก็สิได้ฮูบอีกแล้ว เมื่อคืนเนี่ยมาไว้ในนี้เลยพี่น้อง หน้าเฮือน โดนกระทึก โพดอะไรหรอ อันนี้ก็ขึ้นมายาม ไก่ ไก่มาลักกิน จากไก่เจ้าของมาจากไก่เขาเจ้ามาลักกิน ขึ้นมาเผาไก่พร้อม มาพลิกเขาพร้อมพี่น้อง โผล่แล้วเรียรอ นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวนา มันบ่ได้ธรรมดาจักดีพี่น้องเอ้ย มีความเสี่ยงหลาย มีความเสี่ยงสูงเนาะชีวิตชาวนาก็ได้ ยามอยากดำนาก็อยากได้ฝน อยากให้ฝนตก บัดยามเกี่ยวข้าวผัดบ่อยากให้ฝนตก ที่แท้มันละยังเป็นฤดูฝนอยู่ บ่ให้มันตกก็บ่ได้แหล้วเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี